สวัสดีนะเพื่อนตกปลาทุกท่านนะครับ นี่พบกับเราช่องเดอะฟิชชิ่ง คนรักปลาเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเปิดหมายใหม่ หมายตาเอกคนเดิม แต่หมายใหม่นะครับ ดูที่จอดรถ นี่ที่จอดรถ ครับนะ บรรยากาศวิวทิวเขาสวยเงียบสงบมากเลย โอ้โห ปลาเยอะมากเลย โอ้ชะโดไม่ขึ้นเป็นคอกเลยนะ แม่ง นี่ดูหมายดูหมาย สวยไหมสวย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  วันนี้ไต่ก็จะพาไปหมายใหม่เนาะ ยังไม่มีใครไปทำคลิป เรานี่แหละเจ้าแรก <laughs> เจอกัน ครับเดี๋ยวเรือไปส่งละ รอเรือมารับ นะ รอเรือมารับ ปลาเยอะมากเลยนะ นี่ทางนี้ก็มีแพ นี่วิวนะบรรยากาศนะ โอ้ยหมายนี้ก็สวยนะ ปีหน้าเอาใหม่ โอ้นี่อีกเหรอ ถึงแล้วครับนะ โอ้ย ลงเบ็ดกันนั่นยังไม่ได้ซักตัวเลยนะ เขาบอกปลากินกลางคืน นี่ หมายสวยนะ แต่เราโดนพระพิรุณ กระหน่ำซ้ำทั้งวันวันนี้ โอ้โหน่วมเลยนะ เพิ่งลงเบ็ดเป็นจริงเป็นจังเนี่ย5 โมงนี่แหละ <laughs> เอาแบบ เป็นจริงเป็นจังเลยนะ5 โมง ดูบรรยากาศสวยมากเลย วันนี้กลางวันนะแต่หมายนู้นนะหมายนู้นที่ผมเคยไป คลิปที่แล้ว ก็ได้แต่เพียงตัวเดียวเองทั้งวันนะ คือฝนมันตกอะน้ำมันขึ้นครับนะเนี่ย ผมว่ามันเปลี่ยนนะอากาศอะ ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ปลายังกินยากอยู่ มันต้องรอให้น้ำนิ่งไง ดูเต็น ดูหมายดูหมายหมายสวยนะสวย เมื่อคืนเขาก็ได้ปลากายไป แถวนี้ยังไม่เห็นปลากายขึ้นเลย เดี๋ยวติดตามชมลุ้นกันคืนนี้ ว่ามันจะเป็นจังได นะครับนะจะมาเอาปลาอะไรนะบอกท่านผู้ชมหน่อยนะจะปลาอะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชม คืนนี้เราจะมาล่าปลากายครับ สุดยอด
สุดยอดอะไร
สุดยอดว่าเรายังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
<laughs> ปลาตัวแรก โอ้โหจะโหดแท้ยะ จานโหดแท้
อย่างเดียว อย่างเดียว
อยู่ป่ะ
อยู่ดิ
พันกันป่ะดูสายดิมันค่อมกันมาไหม เดี๋ยวเดินตามร่องเลยคิด อ๋อทางนั้นมันไม่เป็นไรแล้วทางนั้นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคขึ้นน้ำแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมาเนี่ย
โอ้ปลาตะเพียน
ตะเพียนใหญ่
เย็นก็เข้าเถอะ
โอ้โห เดี๋ยวโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เดียวดีจังครับแม่
โอ้ย อ่ะข้างไหนไหนรอดไหน
หนึ่งตัวละ
เออ
มาแล้วครับวันนี้ที่รอคอย
มาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับโอ้โห
ถือก่อน
อย่างใหญ่อะ
ที่จับนี่จับนี่
อย่างใหญ่อย่างใหญ่ ดูเทียบกับรองเท้าดูนะ
ทางลงน้ำเป็นเหตุ คิด
มายังครับนะบอกท่านผู้ชมนะมายัง
มาแล้วครับหนึ่งแต้มแห่งการรอคอย
หมายใหม่นะครับหมายใหม่ นะฮะ แต่เพียง3ตัวแล้ว หมายใหม่วันนี้น้ำมันขึ้นด้วยนะฝนตก ดู นี่ตีปลากาย ไปงมปลากระดีกับไตมาโอ้โหไตบริการสุดยอดมากเลยครับนะ ไตไปเก็บหอย วันนี้ไตไปเก็บหอย มาลุ้นกัน โอ้โหกดแรงมาก
ติดเหรอ ไม่พันกันนี่
ฮะ
ไม่พันกันนี่ โอ้ยพันที่ไหนไม่โดนกันเลย
แล้วสายหย่อนได้ไง
กูก็ไม่รู้
นะกดแรงมากอะ ปัดติด ติดครับติด
พอจะติดปากติดล้อ
กุม
ไม่ลอยอะ
นี่อะไรด้วงใน ชิดข้างหลังเนี่ย
ทิศขา ปลาหลุดมาด้วย ปลาติดไปด้วย
เอ้ยอยู่
ฮะ
ที่ตักวะ
ยังอยู่
โอ้ตัวเล็กยกเลย ไม่ต้องตักยกเลย
ตัวใหญ่
เอาเขาล่องเลย
ตะเพียนอีกอะ
โอ้โหถึงก็ต้องตักเลยเหรอ นะไอ้ดูข้างหลังด้วยอุ้ยเกือบแล้วดูพันอีกแล้วด้วยพันอีกแล้ว เอา นี่ จะปลาอะไรนะ ฮะ
ปลาตะเพียน หลุดพอดี
หลุดพอดีนะดู
เกือบอด
นี่ไงบอกสุดปลา
โอ้น่ะโอ้เสียงมันขึ้นเนี่ย
ปลากินกลางคืนนะ ตอนนี้นะ ปลากายขึ้นเยอะมาก แต่มันไม่กินเบ็ด ตีปลากายไปกี่ตัว1 2โอ้โห6ตัวแล้วนะ6คันแล้ว
วันนี้เรามากันหมายหากิน
นะใส่กระถาไหมครับปั้นเหยื่อครับ
เป่าแล้ว
ฮะ
เป่าแล้ว
เป่ากระถาเหรอ อือหือ ไหนดูดิไหนดูเหยื่อดินี่นะดูเขาปั้นเหยื่อ แล้วห้อยโฟมท้ายนะตูดนะ เขาพัฒนาแล้วเดี๋ยวนี้ ทุ่นเลยทุ่นเลย อือหือ
สอง ติดมา
เอาคันมาล่อใต้นี้ เอาทางนี้ ถูกละ ปลากินแต่เมื่อไหร่เนี่ย โดนอีกแล้วครับนะ นี่ก็เวลา ตี 3:20นะ ตี 3:20นะ หมายไทยเอกหูน้ำขึ้น
น้ำขึ้นเที่ยว
โอ้น้ำขึ้นเพียบเลย เนี่ยเหตุผลที่ปลาไม่กินอย่างนี้แหละ
ถึงนี่เลย
โอ้โหจะถึงที่นอนแล้วเนี่ย
ทันกันมา ถ่ายหน่อยสิ
ไต่บอก
นี่เดินดิ เดินตามมาดิ ที่ตักนี่นี่ทิศนี่ ไม่ต้องลอยมานี่แล้ว นั่นน่ะ
นั่งดิ้นดู
เนี่ยคันกูหย่อนจน นี่คันนี้หย่อน
มันลากกันมา ค่อมมันค่อมมันค่อม ยกแม่งเลย
ใจเย็น
นั่นแหละยกข้ามหัวคิดไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหเขาจะได้แต่ตัว ปลากดดังแก๊กอยู่ น้ำขึ้นมาดูดิ
เพียบเลย
โอ้โหจะถึงนี่แล้วนะ ตะเพียนใหญ่ไหมครับนะ โอ้โหดูตะเพียน ใหญ่มาก
อ้วกเลย
สุดๆครับนะฮะ เช้าแล้วนะ นี่คนตีปลาทั้งคืน ไหนดูปลาให้นานาดูดิ ให้ยกปลาดิ แห้วไหม ไม่แห้วนะเฮ้ย ปลาจะหลุด นะดู ครับสุดยอดตัวใหญ่ๆงั้นเลย หมายใหม่ครับหมายใหม่หมายใหม่ ไม่แห้วไม่แห้ววันนี้ไม่แห้ว ฝีมือเลยคนเดียวครับคนนี้จัดจ้านมาก เนี่ยปลากายกินเนี่ย มันต้องตีเข้าหลุมอ่ะถึงจะกินแล้วก็ติดกินแล้วก็ติด น้ำขึ้นเยอะมากเลยดูนะฮะ น้ำเยอะ นะโดนแล้วนะ ปล่อยให้สามออกบ้างเด้อ
ปล่อยส่งมันอยู่เนี้ย แล้วจะอัดมาไหมท่านเนี้ย
มาสิมาสิ
<laughs> ติดดีวะ
นะคิดว่าปลาอะไรครับนะ นะครับ
ไม่ได้ โอ้โหเข้าต่อแล้วมั้งน่ะ
ติดเลย
หลุดมาแล้ว ยังอยู่สายนอกอยู่
นอกเหรอครับนะ
เฮ้ยเบาแล้วอะ
หลุดไปแล้ว
โอ้โหชะโดซะบ้าง
หลุดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยยังอยู่อะ
จะอยู่ก็ผ่อนได้
มีดำ
โอ้โหนะ
มีดำน้ำอ่ะ
คิดเอ้ยเอาสวิงมาสิมานี่แล้วเนี่ย
อ้าว
เข้าป่าแล้วมั้งเนี่ย
จะไปเห็นเนี่ยนะ
จะเข้าป่าแล้วนู่น
ไหน
ไหนวะ
ไหน
นู่นจะเข้าป่าแล้วนู่น
ไหนวะโน่นน่ะ
พี่วัดยังไม่เห็นเลย
อ๋อ
ว่าเข้าป่าแล้วนะ
ปากก็ต้องเข้าดิครับพี่น้อง
เออ
ผมไอ้นี่อยู่ มาเดินมาเดินมาเดินมาเข้าป่าก็เข้าป่า รอดได้รอด
เดี๋ยว
เอาตั้งคัน คันให้สายตึงไว้อย่างเดียว ความทุกข์ทุเล ออกแล้วออกแล้ว อะไรเนาะ
ยี่สก
ฮะ
ยี่สก
ยี่สก
แน่นอน
อีสกเหรอ
แล้วลงไปทำไมอ่ะก็ดึงขึ้นมาสิกลัวเข้าป่า
ขาด
อันไหน เอ้ยต้องเอานี้เด้
เดี๋ยว
คิดถ่ายไว้ถ่ายไว้รูปเนี่ยมันถ่ายอยู่เนี่ย
จ้ะ
มา สวิงมาสิ
ตัวใหญ่อะ
อะไร
นี่
โอ้ย <laughs> อืม โอ้ คนหลัก อ้าว ไม่โดดดีจัง
ขึ้นไป
<laughs>
มาแล้วครับนะโอ้ยรางวัลชีวิต โอ้โหโชว์นะ
โชว์
นะครับ ความรู้สึกนะเป็นไงครับตอนนี้
รู้สึกว่า รู้สึกดีนิดขึ้นนิดนึง
<laughs> มาแล้วครับนะยี่สกโอ้โห วันนี้น่าจะกินดีนะวันนี้
แดดจะออก
ฮะจะย้ายป่ะ
จะย้ายหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนดูก่อนดูใจเย็น
โอ้แต่หนักอื้อเลย
มา เดี๋ยวเราเก็บกลับกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลย ไม่แห้วด้วยใช่ไหมจาเล่ วัดปลาทุกตัวป่ะครับบอกท่าน
วัดทุกตัวพลาดไม้เดียววันนี้ สุดยอด วัดว่าวหนึ่งที
โอ้โห ละเอียดยิบเลย เริ่มแล้วครับนะออกบ่อยช่วงนี้ เริ่มมันมือหน่อย นะ วางมือจากข่าย มาเล่นเบ็ด ดูหมายไตเอกนะ หมายไตเอกสวยมากนะครับผมบอกก่อนเลย ปลาที่มันกินยากผมว่าเนี่ยน้ำมันขึ้นเนี่ย เมื่อวานน้ำอยู่นู่นนี่ขึ้นมานี่อ่ะจะถึงที่นอนอยู่แล้วเนี่ย ปลามันกินยากหน่อยครับนะ แต่มันเป็นหมายอนาคตแน่เลยหมายเนี้ยนะ อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ ยังไงเราก็ไม่แห้ววันนี้ คลิปนี้ลากันไปเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่นะครับ ใช่ไหมจาเล่บอกท่านผู้ชมลาไปเลยนะครับ ครับ